สวัสดีครับ Bible Before Breakfast นะครับ ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อหกถึงข้อเจ็ด คนที่รู้จักพระบิดานะครับ ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อหกถึงข้อเจ็ด บอกอย่างนี้นะครับว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ถ้าท่านรู้จักเราแล้วท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วย ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะรู้จักพระองค์และได้เห็นพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเรา พระองค์เจ้าข้าให้เราเห็นภาพของพระองค์ที่เรารู้จักพระเยซูคริสต์ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ วันนี้พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่าพระเยซูพูดนะครับว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระเจ้าคือพระบิดาได้นอกจากจะมาทางพระเยซูคริสต์นะครับ และพระองค์ท้าชวนว่าถ้าคุณทั้งหลายรู้จักพระเยซูคริสต์แล้ว คุณก็รู้จักพระบิดาด้วยนะครับ ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะรู้จักพระองค์และได้เห็นพระองค์นะครับ มีคนถามนะครับ มีคนถามพระเยซูเยอะนะครับ แล้วก็พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ เป็นตอนที่เราเองจะพูดกับเพื่อนๆเราด้วย พูดกับทุกคนที่วันนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยรู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างหนึ่งให้เราได้เห็นด้วยกันนะครับ ที่คุณจะสามารถเข้าใจได้ว่าพระเยซูคริสต์พูดอย่างนั้นยังไงนะครับ เรามาดูวิดีโอกัน
ทางที่จะไปที่บ้านนะครับ คุณอาจจะไม่รู้จักทางนี้ครับ แล้วก็คุณก็ไม่รู้ว่ามันไปยังไง แต่ว่าเมื่อคุณมากับผม ผมก็จะพาคุณมาจนถึงที่บ้านผมได้นะครับ แล้วก็เมื่อคุณมาเจอผม คุณก็จะพบกับคุณพ่อผมด้วยครับ เพราะว่าคุณพ่ออยู่กับผมครับนะครับ นี่เป็นความหมายเดียวกันกับที่เมื่อคุณได้รู้จักพระเยซูคริสต์คุณได้รู้จักพระบิดานะครับ เพราะพระบิดากับพระเยซูคริสต์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ดังนั้นเห็นปุ๊บเป็นไงครับ หน้าเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือน <laughs> โอเคนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราพอจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะถึงบ้านแล้วครับ ผมจะไปอัดวิดีโอต่อนะครับ
พระเยซูคริสต์พูดในความหมายว่าพระองค์กับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ วิดีโอนั้นแค่เป็นตัวอย่างที่จะทำให้เราเห็นได้ว่าเวลาคนอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ ก็คือเห็นก็เห็นกัน แต่พระเยซูคริสต์กับพระเจ้าคือพระเจ้าองค์เดียวกันนะครับ อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ที่คุณเข้าใจว่าพระเยซูพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์แตกต่างกันยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่เราเองจะต้องมาสัมผัสกับพระเจ้าแล้วเราจะเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต วันนี้ผมอยากจะท้าชวนเราทุกคนนะครับว่าไม่มีใครบอกคุณนะครับว่าเขาเป็นทางไปถึงพระเจ้า ไม่มีใครอ้างอิงไม่มีศาสดาองค์ใดบอกว่าคุณมารู้จักฉันแล้วคุณจะรู้จักพระเจ้าได้นะครับ มนุษย์พยายามจะบอกวิธีการนะครับ แต่พระเจ้าบอกทางให้กับเรานะครับ แล้ววันนี้ถ้าคุณได้เข้ามาฟังนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้จักพระเจ้านะครับ มารู้จักพระเยซูคริสต์คุณจะได้รู้จักพระเจ้า มารู้จักพระเยซูคริสต์คุณจะได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างครับ วันนี้ผมอยากจะชวนนะครับ ใครก็ตามครับที่ได้มาฟังเป็นครั้งแรกและไม่เคยรู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ ถ้าคุณอยากรู้จักพระเยซูคริสต์เรามาอธิษฐานด้วยกันครับ ผมอยากให้คุณอธิษฐานตามผมนะครับว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์อยากรู้จักพระองค์ จึงมาทางพระเยซูคริสต์ ขอสารภาพความผิดบาปทั้งหมด และข้าพระองค์เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ตายเพื่อความบาปของข้าพระองค์ และในวันที่สามพระองค์ฟื้นขึ้นมาเป็นชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าพระองค์ขอเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะครับ ถ้าคุณอธิษฐานตามนี้ครับ คุณจะได้รับพระเยซูคริสต์เข้าไป คุณจะได้รับชีวิตใหม่ และคุณเองสามารถที่จะรู้จักทางที่ไปถึงพระบิดาได้นะครับ ไม่ว่าคุณอาจจะคิดว่าที่ผ่านมาเคยรู้จักพระเจ้า หรือเคยได้ศึกษาหลายอย่างมาแล้วก็ตามนะครับ แต่วันนี้ครับเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วครับ ที่คุณเองจะได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับ และพี่น้องที่ยังไม่ได้ที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วนะครับ ที่มาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันวันนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพของการรู้จักทาง รู้จักพระเยซูคริสต์รู้จักพระบิดาได้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าพระเจ้าอาจจะตรัสอะไรบางอย่างคุณด้วยนะครับ นั้นวันนี้ให้คุณคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับคุณ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตคุณได้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ